เย้สวัสดีครับทุกคนผมแบงค์นะครับ ก็ตอนนี้นะฮะเรากำลังออกเดินทางอีกแล้วนะครับทริปนี้เนี่ยเรามารถทริปกันนะทุกคนมาที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ มีเวลาสองวันหนึ่งคืนนะ ก็เลยเอ้ยอยากไปหาที่กางเต็นท์ริมน้ำนอนเล่นน้ำสักหน่อยนะครับ ก็เลย มานครกันแล้วกันนะครับเอาเต็นท์หลังคามาแล้วก็ไม่ได้มาคนเดียวด้วยมากับเพื่อนๆนะครับ ว่าจะไปนั่งชิลกันริมน้ำทำอะไรกินกันแล้วก็โม้กันสักหน่อยนะครับตอนนี้เนี่ยเราอยู่กันที่น้ำตกโยงนะครับแวะระหว่างทางแวะมาน้ำตกสักหน่อยมาถ่ายรูปเล่นแล้วก็มาอยู่กับธรรมชาติสักนิดนึง slow life นะครับวันนี้ขับไปเรื่อยๆไม่รีบไปไหนมากที่นี่เป็นอุทยานธรรมชาติด้วยนะครับก็มีค่าเข้าเมื่อกี้ สามคนรวมรถก็เก้าสิบบาทน่าจะคนละยี่สิบบาทนะครับ อ๋อไม่มีใครมาเลย <laughs> ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูน้ำตกกันดีกว่านะ คนเยอะเลยนะเนี่ย ตอนนี้ก็กำลังเดินเข้าไปในน้ำตกนะบรรยากาศร่มรื่นมากเลยที่นี่นี่ขนาดวันธรรมดาแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนจะมีคน พอสมควรเลย ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาถึงน้ำตกข้างในแล้วนะทุกคนที่นี่วันธรรมดาคนเยอะพอสมควรเลยนะดีดีดีน้ำตกคือน่าเล่นน้ำมากเลยดูดิ น่าเล่นน้ำมาก แต่ว่ายังเล่นไม่ได้ติดไว้ก่อนเพราะว่าเรามีนัดเล่นน้ำกันที่ ลานกางเต็นท์ของเรานะเดี๋ยวเราไปกางเต็นท์กันที่อำเภอพิปูนนะทุกคนแล้วก็เป็นลานกางเต็นท์ที่มีแหล่งน้ำที่สะอาดที่สุดในประเทศนะแล้วก็ ต้องมาเล่นน้ำที่นั่นให้ได้นะ ก็เลยเว้นไว้ก่อนแล้วกันใครมาแถวนี้ก็อยากให้แวะมา เดี๋ยวเราไปเอาเท้าจุ่มน้ำเล่นๆกันดีกว่า โอ้มุมนี้ดีมากเลย มานั่งหลบแดดแล้วก็มาดูน้ำตก เริ่มหิวแล้วเดี๋ยวว่าจะไปหาร้านอะไรกินกันดีกว่าก่อนที่จะไปกางเต็นท์นะ ตอนนี้ก็ออกมาจากน้ำตกแล้วนะเรากำลังไปตามหาร้านก๋วยเตี๋ยว ที่ยาบอกว่าอร่อยใช่ไหม
อร่อยครับ
ไอ้
น้ำซุปอร่อย
แต่เมื่อเมื่อกี้เปิดแมปเราหาไม่เจอก็เลย อยากขอโอกาส
บะหมี่เป็ดไม่
ขับรถวน เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นร้านไหนแล้วก็ อร่อยจริงหรือเปล่า ตอนนี้ก็อยู่ในตัวเมืองทุ่งสงแล้ววนหาร้านก๋วยเตี๋ยว ของน้องยานก่อน จริงๆวนอยู่ประมาณ สามรอบแล้ว <laughs> เจอร้านแล้ว เป็นร้านบะหมี่ไก่ตุ๋นบะหมี่ไก่ตุ๋นหอนาฬิกายาบอกอร่อย ไปเดี๋ยวเรามาลองกันดินี่ร้านอยู่นี่นะ ร้านนี้ร้านนี้ร้านนี้ ไปหิวมากตอนนี้บ่ายสองแล้ว กินก่อนจะไปตั้งแคมป์
บะหมี่เบตงแอดฮอนาฬิกานะครับทุกคน สูตรต้นตำรับบะหมี่ทำเองเจ้าเก่าอาตง
รู้เหรอไม่อ่านป้าย
ต้อง อ่านไป ต้องก๋วยเตี๋ยวเบตุนครับ
เส้นอะไรคะ
มีเส้นอะไรบ้างครับ
มีเส้นหมี่เหลืองหมี่ขาว เส้นใหญ่ เส้นเล็ก เส้นวุ้นเส้น
อ่าเอาเส้นหมี่เหลือง
ดูนี่ดูหน่อย
ครับผม
เอา มีเหลืองแห้งหมูตุ๋นพิเศษครับ ครับ เส้นไม่ต้องเยอะนะครับ ขอบคุณครับ เอาอะไร
พี่เอาก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นหมี่เหลืองพี่แบงค์
คิดนานจัง มาแล้ว เราสั่งเป็น หมี่เหลืองแห้งหมูตุ๋น น่ากินมาก แล้วก็ที่นี่เนี่ยเส้นเขาทำเองด้วย ไปเดี๋ยวเรามาชิมกัน
เทวูเข้าไปเลยครับน้อง
ชิมน้ำซุปกัน อืม อืม น้ำซุป อร่อยเลย เค็มๆ ใสๆ มันจะใบๆหน่อย ไม่ใช่น้ำ มันจะเป็นเหมือนน้ำใส แต่ว่ามันจะเป็นแบบสมุนไพร อืม หอมมาก จะกินสมุนไพรแบบตีขึ้นมาเลย ไป กินก่อน กินก่อน ไป มาลองกัน ลองเส้นก่อน อืม เส้นนุ่มมาก ใครมานครทุ่งสงแนะนำเลยครับร้านนี้
ร้านอะไรครับ
ก็มีเบตงหอนาฬิกาทุกคนอยู่ตรงอยู่ตรงวงเวียนหอนาฬิกา
ดูโพยให้ดูโพย สถานีรถไฟ
ตุ้งตุ้งสูงเลยให้หมูตุ๋นข้นนู่นเลยนะ เมื่อกี้ลองชิมเป็ดตุ๋นของยาแล้ว อร่อย นิ่มมากไม่มีกลิ่นสาบเลย ก็เลยจัดมาอีกน่องหนึ่ง ช่วยด้วยนะ เฮ้ยมันอร่อยจริง อันนี้เกินคาดมากๆ ดีนะ ที่ให้โอกาสยาขับรถวนรอบที่สาม อืม เนี่ย เนื้อเป็ดแบบตุ๋นมาพอดีอ่ะ อืม แนะนำเลย ตอนนี้ก็มาถึงลานกางเต็นท์แล้วนะ ชื่อว่าแคมป์ลับกลางหุบเขา มาถึงปุ๊บฝนตก ตกหนักเลย ไม่ใช่ตกเล่นๆ เดี๋ยวรอฝนเบาแล้วก็เดี๋ยวลงไป สำรวจกันไปหาที่กันว่าจะกาง จอดนอนตรงไหนได้บ้าง ขับรถเหนื่อยไหมครับ
ได้เลย
ไปรอฝนหยุดกันก่อนนะ รอให้กางเสร็จหน่อยก็ไม่ได้ ฝนหยุดพอดีเลย เราก็ได้ที่กางแล้วนะทุกคน นี่กางข้างหลังนี้นะครับ เพิ่งกางทาร์ปแล้วก็วางโต๊ะเก้าอี้ไปนะ ที่นี่ชื่อว่าแคมป์ลับกลางหุบเขานะครับ อยู่ที่อำเภอพิปูนนะครับ แล้วก็ตรงหน้านี่เราจะเป็นลำธาร ซึ่งต้นน้ำที่นี่เนี่ยเขาว่าเป็นต้นน้ำที่สะอาดที่สุดในประเทศไทยด้วยนะ จริงๆแล้วนี่เราเคยมาที่นี่แล้วนะ ตอนนั้นเนี่ยแว้นมอเตอร์ไซค์มาแล้วก็มานอนเต็นท์ของพี่เขานะครับ รอบนี้ก็เลยบอกกับตัวเองไว้ว่าเออถ้าได้ติดเต็นท์หลังคาแล้วเนี่ยอยากกลับมาอีกนะ ก็เลยมีเวลาสองวัน ในทริปนี้ก็เลยเออมาที่นี่แหละ จะได้แบบหายคิดถึงนะ บรรยากาศดีมากมาถึงก็ต้อนรับด้วยฝนเลย ชุ่มฉ่ำ ฟังเสียงน้ำดิ ทริปนี้เป็นทริป เปลี่ยนที่ชงกาแฟ สภาพแต่ละคน ไหวอยู่ไหมนะ ตอนนี้ก็กางทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับ ตอนแรกว่าจะนั่งชงกาแฟสักหน่อยทำ เปลี่ยน feeling นะทำชิลๆอะไรเงี้ยสรุป มาดูนาฬิกา ห้าโมงครึ่งแล้ว จะค่ำแล้วก็เลยว่า มันคงไม่ใช่กาแฟแหละก็เลย เมื่อกี้ก็เลยสั่งอาหารตามสั่งพี่เข้าไปแล้วนะครับ ก็เป็นพี่ดูแลที่นี่นะครับ ใครจะมานี่ก็สอบถามเข้าไปที่เพจก็ได้นะ ชื่อเพจว่าแคมป์ลับกลางหุบเขาเลยนะทุกคนก็มีอาหารตามสั่งด้วยนะครับ ค่ากลางเนี่ยคนละประมาณสองร้อยบาทนะ ก็เลยเปลี่ยนจาก ชงกาแฟ ย้ายไปเป็นพรุ่งนี้แทนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตั้งโต๊ะเปิดร้านกาแฟกันนะครับ เดี๋ยวเราก็ว่าจะไป เล่นน้ำสักหน่อยนะ วันนี้เสื้อเปียกเหงื่อร้อนนะครับ แต่พอใกล้จะถึงที่กางเต็นท์เนี่ยฝนตกซะงั้นเพราะงั้นเดี๋ยวไปแช่น้ำกันดีกว่านะครับ ที่นี่เนี่ย มาแล้วต้องเล่นน้ำให้ได้นะ เป็นอีกที่หนึ่งในนครที่เราแนะนำมากๆนะสำหรับคนที่ชอบ กางเต็นท์ อยู่กับธรรมชาติอะไรเงี้ยที่นี่เหมาะมากๆ เงียบสงบ อากาศดี อากาศเย็นด้วย แล้วก็ไม่มีแมลงด้วย ไปกินน้ำกันแล้วเดี๋ยวไปเล่นน้ำกันครับ ยอด มาถึงนะฝนตกนะ ทุกคนดูตอนนี้ดิ ดูแสงแดดข้างหลังที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดิ โคตรสวยเลย อ้วกไขมันชัดๆเลย <laughs> ล้างตัว ทำตัวมันเด็กให้เราได้ <laughs> มึงอย่านิ่งเกินดิขยับได้ <laughs> ถึงเวลามื้อค่ำแล้ว วันนี้เราไม่ได้ ซื้ออะไรมาทำเลยเพราะว่า ขี้เกียจมาก ก็เลย สั่ง อาหารตามสั่งพี่เขานะครับ ที่ดูแลที่นี่แหละ ก็ง่ายๆกันแล้วกันคืนนี้ สั่งเป็นข้าวไข่เจียว อันนี้ไม่ใช่ มาแล้ว เป็นไงบ้างที่นี่
ที่นี่นะ ถ้าคนรักความสงบชอบธรรมชาติ เป็นที่ที่ถือว่าดีมากๆสำหรับ สายแคมปิ้งแบบ private เพราะนอกจากมันจะมีความเงียบ ความสงบ มันก็ยังมีความ เป็นส่วนตัวสูงมากๆ
แต่ว่าที่นี่เนี่ยไม่มีสัญญาณมือถือนะทุกคน แต่ว่าเขาจะมี Wi-Fi ให้
เป็นการ disconnect to reconnect
ใช่ใช่ใช่
ตัดการสื่อสารเพื่ออยู่กับตัวเอง
ตัดสักหน่อยอืมอืม
ทริปไหนที่รู้สึกว่าเดินแล้วเหนื่อยที่สุด
พี่เหรอ
ใช่
ไม่มีอะไรลบล้าง อินโดฟุมบิงได้เลย
ว้าว
ไม่มีอันนั้นอันนั้นไปตอนที่ร่างกายฟิตด้วยนะ ตอนนั้นที่เล่นฟิตเนสอยู่ด้วยนะ เออ แต่นั่นแหละยังเป็นทริปที่เหนื่อยที่สุดในชีวิตอยู่ เออลองลงมาก็เขาหลวงสุโขทัย
เออไม่เคยไปเลย
เกือบเจ็ดชั่วโมงอ่ะ ขึ้นไปปุ๊บขาล็อกเรียบเลย
เห็นว่าทางมันชันเลยใช่ไหมแบบนี้ไปเลย
ใช่ทางมันสามจุดเจ็ดโลนี่ แต่แบบสี่สิบองศา
เคยเคยเคยอยากไปอยู่
รถขึ้นไปถึงนะทำเป็นเล่น
เคยอยากไปอยู่
เออจริงนะ
แวะนอนอ่ะ ที่ไปถึงช้าเพราะมีการแวะนอนแวะกินข้าวอะไรไปเรื่อยๆ
อืม
<laughs> ถ้าในไทยตอนนี้ยกให้ที่นั่นเหนื่อยสุด ถ้าสวยสุดต้องเขาหลวงดอยหลวงเชียงดาว ไม่มีที่ไหนสวยเท่าที่นั่นแล้ว เป็นดอยเป็นดอยเดียวที่ ถ้าให้กลับไปก็ไปก็ไปอีก เออไปทำได้เรื่อยๆ
หลวงเชียงดาว
สวยจริงสวยจริง
เคยดูรูปของพี่ลิฟไง
Good morning ครับ สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน ก็ ตื่นแล้วนะ นี่พระอาทิตย์กำลังขึ้นไปแล้ว เมื่อคืนหลับสบายมากนะฮะ ฝนไม่ตกแต่ว่าอากาศที่นี่ประมาณ ยี่สิบ ต้นๆเองนะ หลับสบายมากเลย เย็นมากนะครับ แล้วก็นอนฟังเสียงน้ำไปเรื่อยๆ โคตรฟิน เดี๋ยวเช้านี้ก็น่าจะทำขนมปังปิ้งกัน แล้วก็เดี๋ยวทำกาแฟกันนะ เอากาแฟมาเยอะเลย <laughs> ทำแจกเพื่อนๆ ซ้อมซ้อมเปิดร้านก่อนตื่นยังก็
ยังง่วงอยู่เลย
<laughs>
ไปเล่นน้ำกัน
ไปเล่นเร็ว ไปเดี๋ยวทำอะไรกินกันดีกว่าครับ บรรยากาศ แคมปิ้งของเรา เดี๋ยวเราก็มาชงกาแฟกันนะทุกคนว่าจะดริปกาแฟสักหน่อยนะเช้านี้นะ ก็วันนี้นี่เราได้กาต้มน้ำสำหรับดริปกาแฟมาใหม่ด้วยนะครับ อันนี้เป็น Fellow Steg อี เค จี Pro นะทุกคนก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดของทาง Fellow เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยที่เราชอบเนี่ยแล้วก็ไปโดนมาเนี่ยเพราะว่าดีไซน์ของเขาทุกคนดีไซน์แล้วก็สีเนี่ยมันช่างหล่อแล้วก็เท่มากๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วกาตัวเนี้ยเหมาะกับการ ใช้ที่บ้านนะครับ เป็นการชงกาแฟที่บ้านเนี่ยซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราก็ชงกาแฟที่บ้านเหมือนกัน แล้วก็ทริปนี้ก็เลยเพิ่งได้มาใหม่กำลังเห่อก็เลยเออเอามาแคมปิ้งเลยด้วยแล้วกันนะจะได้เอามาใช้จะได้เอามา test ดูด้วยนะครับ อันนี้ก็เลยทำคลิปป้ายยาให้ทุกคนไปด้วยเลยแล้วกันนะ ซึ่งกาตัวนี้เนี่ยเราสามารถตั้งอุณหภูมิได้ fix เวลาที่เขาคงอุณหภูมินั้นได้ว่าเราจะให้เขาคงอุณหภูมินั้นไว้ที่เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าการชงกาแฟเนี่ยจริงๆแล้วก็อุณหภูมิน้ำเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆในการ ควบคุมรสชาติของกาแฟด้วยเนาะจริงๆก็ตัวนี้เนี่ยทำได้อีกหลายอย่างเลย ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังกันระหว่างชงไปเรื่อยๆนะครับไปเดี๋ยวเรามาดริปกาแฟกัน นะ ระหว่างที่เราดริปกาแฟกันเดี๋ยวเราจะมาป้ายยาไปด้วยว่าเจ้า Fellow Steg อี เค จี Pro ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง นอกจากหน้าตาที่ดูดีหรูหราแล้วก็หล่อเหลาของเขาแล้ว เขาก็สามารถตั้งอุณหภูมิที่เราต้องการ ปรับตั้งค่าที่ชอบตามเมนูของเราทิ้งไว้ล่วงหน้าได้อีกด้วย ก็มาพร้อม guide mode ที่จะเป็นตัวช่วยแนะนำอุณหภูมิที่ใช่ให้กับกาแฟ รวมถึงชาตามวิธีที่เราจะใช้ชง แล้วก็ยังมีระบบ P-Boy ที่ทำให้ได้น้ำสะอาดมั่นใจ ต้มน้ำจนถึงจุดเดือดเพื่อฆ่าเชื้อโรคก่อนจะทำความร้อนในอุณหภูมิที่เราเลือกไว้ จริงๆแล้วการต้มน้ำตัวนี้ยังมีฟังก์ชัน และก็ตัวช่วยสำหรับคอกาแฟหลายอย่างเลยนะ ไว้เราได้ใช้เขาจริงๆจังๆจนรู้จักดี เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังอีกนะ ใครสนใจก็สามารถชมรีวิวเพิ่มเติมหรือติดต่อสอบถาม และก็สั่งซื้อได้ที่ร้าน Yellow Stuff ตัวแทนจำหน่ายในบ้านเราเลยนะครับ อ่ะลองชิมกันฝีมือ
บาริสต้าแบงค์
BANK's JOURNEY อย่าคาดหวังใดๆทั้งสิ้น เนี่ย
โอ้อร่อย
เอาความจริงดิ
เฮ้ยอร่อยจริง
อะไร บลูเบอร์รี่ปะเก๋หอมมากเลยนะ
บลูเบอรี่ชัดเลย
อืมพี่ว่ายังติดขมไปนิดนึง
ใช่อืม
ต้องลดอุณหภูมิบ้างถ้ามันติดขมเนี่ย
ประมาณ เก้าสิบสาม
เออเนาะ
ใช่เก้าสิบสามเก้าสี่
แต่พี่ว่ากาเนี่ยดริปง่ายขึ้นเยอะเลย เหมือนเรา
นุ่มไหม
control น้ำง่ายขึ้นลองปะ
ได้เดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกันมาลองลอง drip ดูก็ได้เพราะว่าการเป็นเจ้าของร้านด้วยก็น่าจะมีประสบการณ์เยอะกว่าเราเยอะนะทุกคนก็เลยเดี๋ยวใช้กันเราใช้เจ้า Fellow Stec อี เค จี Pro นี้ดูว่าเออความรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับ อารมณ์แบบตายยาน้อง <laughs>
อืม
อันนี้ไม่ได้อะไรอันนี้เหรอโคลัมเบีย
เฮ้ยเป็นพีช
Single Origin อันนี้ มาดูฝีมือบาริสต้ากันเจ้าของร้านสแนปกันว่าเป็นยังไง
โอ้ยไม่ได้ดริปนานแล้ว
<laughs> อย่าให้เสียชื่อนะเว้ย ใครสายกาแฟแล้วมาดูคลิปเราเนี่ยน่าจะโดนอะไรไปเยอะอยู่นะก็ สงสัยอะไรหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ถามกันได้เลยนะทุกคนก็ เพราะว่าก่อนที่เราจะเออตัดสินใจซื้อแต่ละอย่างเนี่ยเราก็ research มาเยอะแล้วเราก็ดูมาเยอะเหมือนกันก่อนที่จะก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะเพราะว่าแต่ละอย่างนี่ค่อนข้างจะมีราคาอยู่ แต่ว่าถ้าใช้จริงๆก็ยังไงก็คุ้มฮะ เดี๋ยวไปดู insert เท่ๆของบาริสต้ากัดกันดีกว่า test ฝีมือตัวเองหน่อย <laughs> โคตรกดดันเลย
ร้อน <laughs> ร้อน
เกือบจะที่แล้ว
เออเท่แล้วนิดเดียว
อืมอีกนิดนึงอีกนิดนึงร้อนร้อนร้อน
กินกินยังยัง
ร้อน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 อยู่ร้อนอยู่
นี่ใส่กิ้ง
เราจะเปลี่ยนช่อง BANK's JOURNEY ให้เป็นช่องขายขำกัน
เป็นไงบ้าง
อร่อย
พูดดังๆหน่อย <laughs> ดีใช่ไหม
อร่อยครับ ดีครับ
จากที่ใช้กา ต้มน้ำตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับรีวิวหน่อยครับ
มัน control มือได้ง่ายเลยแล้วก็แบบ มันนุ่มอะ
อืม
สายน้ำที่ออกมาจากกามันนุ่ม
อืมอันนี้จากประสบการณ์ตรง
ใช่
ไม่ได้สปอนเซอร์ใช่ไหม
ไม่ได้สปอนเซอร์เลย
พี่แบงค์ไม่ได้จ้างมาใช่ไหม
ไม่จ้างไม่มีใครจ้างทั้งสิ้นดีของจริง
<laughs>
จนอยากกลับไปเปลี่ยนที่ร้าน
นี่โดนป้ายยาแล้วหนึ่งคน
นี่เปลี่ยนจริงนะไม่ได้โม้ใช้ดีจริง
เอ้ยของดีของดีของดี
ของดี
แต่แล้วเราก็ป้ายยากาต้มน้ำน้องกาเรียบร้อยนะทุกคนใช้ดีจริงใช้ดีจริงเมื่อกี้จากที่เราได้ลองเนี่ยเออมัน ตอนเราวนน้ำเนี่ยมันนิ่งมากๆเลยเพราะว่าเหมือนตัวปากกาเนี่ยเขาดีไซน์ให้น้ำมันไหลลงได้แบบเสถียรนะจากที่เราดูรีวิวคนอื่นมาอีกทีหนึ่งแล้วก็ทีมนี้เนี่ยเราก็จริงๆเราก็เพิ่งแกะกล่องมาเอามาใช้ทริปนี้ด้วยนะครับเพราะว่านั่นแหละอย่างที่บอกไปว่า กำลังเฮอ <laughs> ไปเดี๋ยวลองชิมกาแฟ ฝีมือ เจ้าของร้านสแนปดูว่าเป็นยังไงร้อนจริง โอ้แต่กลิ่นดีมากเลยอ่ะ โอ้ ไม่ขมเลยไม่มีไม่มีขมออกมาเลย ใบใบแบบ กลิ่นหอมมาก ฝีมือฝีมือ ที่เราชงเมื่อกี้มันจะมีติดผมนิดหน่อย แต่ว่าอันนี้เขาเป็นมืออาชีพนะสรุปช่อง BANK's JOURNEY จะกลายเป็นช่องกาแฟโดยสมบูรณ์ <laughs> นี่ มาในตัวนี้นะที่กัดชง อันนี้ดีจริง อันนี้ดีจริง แนะนำไปดูกันได้ มื้อเช้ากัน นี่เราก็มาแวะกันที่ลอบเลินคาเฟ่นะครับ ก็อยู่ที่อำเภอลำพิบูลนะครับ เป็นร้านคาเฟ่เปิดใหม่ เปิดใหม่ใช่ไหมครับพี่ เปิดเปิดกี่วันแล้วครับพี่
เดือนครึ่งอะ
เดือนครึ่งเนาะทำไมถึงชื่อว่าหลบเลินนะครับ
เอ่อต้องถามคนนู้น
เพราะว่าผมอ่านใน map มาเมื่อกี้ผมอ่านว่าลอบลอบอะไรตั้งนาน
ใช่ค่ะเป็นภาษาอังกฤษจะเป็นคำว่าร็อกให้มันเข้ากับ
นี่ไงร้านมันเป็นเสียง
อ๋อ แต่ว่าอ่านว่าไทยก็เป็นหลบเลินงี้เหรอโอ้
ใช่ค่ะเพราะว่าเราอยู่กรุงเทพค่ะเราก็ไม่อยากให้กลับแถวบ้านก็เลยตั้งชื่อนี้
อ๋อ โอเคครับ
ทุกคน
ก็ร้านเปิดได้ประมาณเดือนกว่าๆทุกคนก็ถามพี่เขามาเมื่อกี้นะครับ อยู่ที่อำเภอลำพิบูลเราเห็นว่าเป็นทางกลับบ้านพอดีก็เลย เออ เป็นร้านที่แบบดูในรูปใน Google Map เนี่ยแล้วน่าสนใจดีก็เลยแวะมานะครับเดี๋ยวกินกาแฟกันก่อน แล้วก็ออกเดินทางกลับบ้านกันนะครับ
นี้เมนูร่อนพิบูลค่ะเนื่องจากว่าสินค้าโอท็อปที่เป็นอาหารนะคะที่ที่เป็นผลไม้อะค่ะของร่อนพิบูลเนี่ยเขาปลูกลูกจันทร์เยอะค่ะ
ร่อนพิบูลใช่ไหมครับพี่ ครับ ลูกจันทร์
ใช่ ใช่ลูกจันทร์อันเนี้ยปกติเขาจะแปรรูปเป็นจันทร์ที่เอามาเคลือบน้ำตาล
อ๋อนี่ได้คำตอบแล้วไงลูกอะไรเมื่อกี้ลูกจันทร์หรือเปล่าที่อยู่
อืม หน้าตาเป็นไงอ่ะพี่ ลูกจันทร์
มันจะเป็น สีเป็นกลมๆผลประมาณเท่าๆเกือบจะเลมอนได้แล้วก็สีมันจะเป็นสีน้ำตาล
อืม รสชาติเป็นไงอะ
รสชาติจริงๆเนี่ยถ้าเป็นผลไม้สดเนี่ยจะมีความเปรี้ยวแล้วก็ฝาด
อ๋อ
อ่า
ก็แสดงว่ามันจะติดเปรี้ยวไปทาง
จะติดฝาดมากกว่าซึ่งส่วนใหญ่เราจะรู้จักก็คือนัทเมก
ติดฝาดมากกว่าอืม อืมก็คือเป็นผลไม้ที่นี่เลยใช่ไหมฮะ
อ่า มันเป็นมันเป็นสินค้าที่ของร่อนพิบูลอ่ะเขาปลูกเยอะที่สุดค่ะถ้าเทียบเขาบอกจริงๆต่างจังหวัดอื่นก็มีนะแต่ว่าน้อยแต่ที่นี่จะปลูกเยอะที่สุด
อืม อืม
อืมใช่ค่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวลองดูครับ
ลองดูค่ะ
นี่เมนูร่อนพิบูล ใช้เอาลูกจันทร์มาทำเป็นน้ำแล้วก็ราดเอสเปรสโซ่ช็อต ดูดีมากหน้าตา อืม รสชาติมัน
อย่างนี้
รสชาติมัน เหมือนผลไม้สุกแบบ สุกๆแต่ว่าจะมีหวานๆฝาดๆตามที่พี่เขาบอก เป็นรสชาติที่ไม่เคยกิน
มันสดชื่นมันแบบ
มันแบบรส
fresh fresh
เออแต่ว่าเป็นรสที่ไม่เคยกินนะ
fresh ใช่ใช่
แต่จะไม่เปรี้ยวนะจะเป็นหวานกับตัดกับเอสเปรสโซ่อะ
ไม่เปรี้ยว
เออนี่ไม่หวานเออนี่ไม่หวานเลยหอมมะพร้าวมาก
อืมนี่อร่อย
อันนี้อร่อยแต่ว่าน่าจะมีเฉพาะเดือนเดือนสิบนะทุกคนเป็นเทศกาลของภาคใต้ เทศกาลเดือนสิบไงครับ ที่เขาชิงเปรตกัน